สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยพร้อมใช้งาน หนึ่ง คันนะครับ คันนี้มาชม Toyota Vios นะครับ เครื่อง พันห้าร้อย ปี สองพันสิบสอง แท้นะครับ รถสวยสภาพไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ใครกำลังหารถใช้งานชอบเกียร์ธรรมดาครับ ทนทานใช้กันได้ยาวเลยครับ ผ่อน สองพันเก้าร้อย โดยประมาณ ผ่อนได้ หก ปีนะครับ เครดิตดี รอรับรถไปใช้งานได้เลยครับ กับรถสวยๆ สภาพดีๆ ปี สองพันสิบสอง เกียร์ธรรมดา เครื่อง พันห้าร้อย นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่มินบุรี บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย ใครเครดิตดี รอรับรถไปใช้งานเลยนะครับ กับรถสวยๆ สภาพดีๆนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ การันตีนะครับ คัดและเช็คมาเรียบร้อย ภายในก็เป็นเบาะผ้านะครับ กว้างพอประมาณใช้ง่าย ดูแลสบาย ขับใกล้ขับไกลขับได้ทั่วไทยเอาไปใช้งานนะครับ อำนวยความสะดวกให้กับตนเองและคนในครอบครัวใช้เดินทางนะครับ เดินทางได้ตลอดเวลานะครับ ฝนตกแดดออกไปได้ทุกที่นะครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ เราคัดและเช็คมาแล้วนะครับ คันนี้เป็นโฉม ไมเนอร์เช้นจ์ นะครับ ปี สองพันสิบสอง แท้ เป็นโฉม ไมเนอร์เช้นจ์ นะครับ สภาพราคาน่าจับจองเอาไปใช้งานนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ออกรถศูนย์บาท ผ่อนสุดชิลนะครับ นึกว่าผ่อนมอเตอร์ไซค์นะครับ สองพันเก้าร้อย โดยประมาณนะครับ ใครสนใจก็โทรเจรจาสอบถามไปเช็คไปชมดูรถทดลองขับนะครับ ยางดอกเต็มใหม่เอี่ยมครับ ใช้กันได้ยาวแน่นอน ภายในก็สภาพดีมากๆนะครับ ระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ รถสวยสมบูรณ์แบบนี้ถูกใจสมาชิก ไมล์แท้นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับ สนใจก็มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เน้นใช้งานนะครับ ทนทานใช้ได้ยาว เกียร์ธรรมดาก็ยิ่งทนนะครับ ใครเข้าใจสนใจอยากได้รถชิวๆสภาพดีๆ นำไปใช้งานต่อได้อย่างสบายใจ ก็มาชมได้เลยนะครับ จัดส่งทั่วไทยนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีก็ออกรถศูนย์บาทได้เลยครับ ใช้งานชิวๆใช้สบาย ดูแลง่ายๆ Vios นี่แหละครับ ทนมาชมได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ ใครยังไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับ โอกาสหน้า เผื่อท่านอยากจะซื้อก็มาชมมาเช็คในช่องนี้ได้นะครับ คัดมาแล้วเช็คมาแล้วนะครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ นี่เลยครับ ขอบคุณครับ